คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการออกจาก comfort zone นั้นก็เพื่อเราจะพัฒนาและเติบโตขึ้นทั้งด้านทักษะและความอดทนใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเราทุกคนสามารถเติบโตขึ้นได้ก็ด้วยการฝึกฝนทำสิ่งเดิมซ้ำๆและฝึกทำสิ่งใหม่บ่อยๆครับ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าการทนทุกข์ทำให้เกิดความทรหดอดทนใช่ไหมครับ และการทรหดอดทนก็ทำให้เราเติบโต แต่การออกจาก comfort zone ให้เราได้แค่นั้นจริงๆหรือเปล่า แค่การพัฒนาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเคยสงสัยกันไหมครับ เวลาที่เราออกไปพบปะพูดคุยเจอผู้คนที่เราไม่รู้จัก เมื่อเราสร้างมิตรภาพกับพวกเขาแล้วพอเวลาผ่านไปนานๆเข้าความรู้สึกเกรงๆหรือกำแพงบางอย่างที่เราเคยมีให้กันในตอนที่ยังไม่รู้จักกันก็จะค่อยๆลดลงมา ดังนั้นการออกไปทำสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราไม่รู้จัก ก็จะทำให้เรารู้สึกเกรงน้อยลงเช่นกันครับ เมื่อต้องคอยเจอสิ่งใหม่ๆและทำในสิ่งที่ใหม่สำหรับเราเราก็จะเริ่มเกิดความคุ้นชินและมีความรู้สึกกลัวหรือผวาน้อยลงครับเมื่อต้องพบเจอกับสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ท้าทายความสามารถของเราครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงว่า จริงๆแล้วเราทุกคนควรมี comfort zone ของตัวเองใช่ไหมครับ เพื่อจะเป็นที่ที่คุณจะได้พักเหนื่อยเวลากลับมาจากทำงานหรือทำสิ่งที่เกินขีดจำกัดมานะครับ ต่อให้เราจะเก่งหรือพัฒนาเติบโตได้ช้าเร็วหรือมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องมีเวลาที่ได้หยุดพักนะครับ ชีวิตของคนเราก็ไม่ได้ถูกสร้างใหม่แค่พริบตาเดียวนะครับ มีเวลาที่จะปลูกจะหว่านที่จะพรวนดินและแต่ละขั้นตอนก็ล้วนแต่เป็นขั้นตอนใหม่ๆทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะวิธีการสถานการณ์ปัจจัยต่างๆซึ่งเป็นความท้าทายใช่ไหมครับ ดูอย่างตอนที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมสิครับ ที่พระองค์ให้เขาออกจากบ้านเกิดเพื่อไปดินแดนแห่งพันธสัญญาที่ตัวเองไม่รู้จักไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนแต่เขาก็เลือกที่จะก้าวออกไปตามการทรงนำของพระเจ้า และเราทุกคนก็ได้เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาและด้วยความเชื่อมั่นในพระเจ้าเมื่ออับราฮัมก้าวออกไปก็มีการจัดเตรียมการสร้างจากพระเจ้าให้เราเห็นแน่นอนครับ อยากหนุนใจผู้ฟังครับ ยิ่งเราออกไปทำในสิ่งที่ดีและที่เกินความสามารถของเราได้มากเท่าไหร่ เราก็กำลังขยายพื้นที่ที่เราสามารถเติบโตได้มากเท่านั้นครับเป็นพื้นที่ที่พระเจ้าจะทรงใส่ความสามารถมากมายให้กับเรานะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่หนุนใจคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนและพี่น้องของคุณได้ฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนแบบนี้ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ